เจ็ดราศีดวงการเงินน่าหนักใจ รายจ่ายมาแบบรัวๆ หมุนเงินเหนื่อยมาก คือราศีอะไรบ้างไปดูดวงการเงินกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมังกร การเงินรายจ่ายนอกแผนเยอะมาก ขณะที่รายรับเข้ามาไม่ทันหมุนเหนื่อยหนัก ราศีกุมการเงินรายรับหาเข้ามาเท่าไหร่ก็มีเหตุให้จ่ายออกไปเกือบหมด หมุนไม่ทัน ราศีมีน การเงินรายจ่ายเกี่ยวกับคนใกล้ตัวเยอะมากๆ แถมคุมไม่ได้อีกด้วย หมุนให้ดีๆ ราศีเมษ การเงินรายจ่ายสูงมาก แถมเลี่ยงไม่เคยได้อีกด้วย รายรับยังทรงๆ หมุนเหนื่อย ราศีพฤษภการเงินแม้รายรับจะเข้ามามาก แต่ก็ยังไม่พอรายจ่ายอยู่ดี หมุนไม่ทัน ราศีกรกฎ การเงินรายจ่ายหมดไปกับการดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวมากพอสมควร หมุนให้ดีๆ ราศีพิจิก การเงินรายจ่ายในบ้านยังคุมไม่ไหว ยาวเป็นหางว่าว สวนทางกับรายรับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงที่ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอท คอม
แผ่นทองวัดแชกงหมิว วัดดังในฮ่องกง ความศักดิ์สิทธิ์เรื่องของกังหันลมที่พัดพาเอาสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต ชื่อว่าการหมุนกังหันกลับทิศจะช่วยหมุนชีวิตพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี พกแผ่นทองไว้ในกระเป๋าสตางค์หลังบัตรประชาชนจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป เสริมสิริมงคลชีวิตและเรียกทรัพย์เงินแสนเงินล้าน สนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า